ครับก็ วันนี้ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา คุยเรื่องนะครับ ตัวรับส่งสัญญาณบลูทูธนะครับ เอามาใช้กับเครื่องฉาย นะครับฟิล์ม สามสิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็มาดัดแปลง ใช้อยู่นะครับ เออ ครับตอนนี้ก็ใช้สองตัวนะครับ อยู่นี่หนึ่งตัว นะครับ ก็เสียบสัญญาณออกจากหัวเครื่อง นะครับ นะครับ เป็นสัญญาณออก นะครับตัวนี้ นะครับ เป็นสัญญาณออกเนี่ยออกจากตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ นะครับ เครื่อง ส่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่ง นะครับ นั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน
Now, I am taking all of the time in the world from you. When the world needs saving,
This is the Spy Kids division.
the power
ครับ
Where are the kids? Napping?
is in their hands.
ระบบเสียงก็จะออกเป็นระบบสเตอริโอ นะครับ
This summer,
ตัวมันเล็กนะครับ อ่า ก็ทำให้ดูเฉยๆ
you get the action.
ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะครับ ว่าเสียงผ่านตัวนี้จริงหรือเปล่านะครับ อ่า
You get the thrill.
ครับนี่นะครับ ก็คือผมถอดดับไฟไปแล้วนะครับ ก็เสียงก็จะดับไปนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้ตัวที่รับอยู่ตรงเครื่องภาคขยายหรือตรงมิกนั้นนะทำงานอยู่ แล้วตอนนี้ตัดสัญญาณเสียงไปแล้ว อ่า ตอนนี้นี้ผมก็จะเสียบ กลับเข้าไปใหม่ นะครับ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเราเราถอดสายไปแล้ว นะครับ แล้วเรา ถอดไฟออกแบบนี้นะครับ มันก็จะตัดสัญญาณไปแป๊บหนึ่ง อ่า เดี๋ยวพอเราเสียบไปใหม่ สัญญาณมันก็จะเริ่ม ทำการเชื่อมหาเข้าหากันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีสัญญาณออกที่ลำโพงนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อกันแล้ว แล้วก็เสียงก็จะออกปกติ นะครับ อ่า สัญญาณเชื่อมต่อกันแล้ว นะครับ อันนี้คือถอดถอดระบบไฟออก อ่า ตอนนี้ถ้าเราถอดระบบ ถอดสัญญาณเสียงตัวนี้ออก นะครับ มันก็จะตัดเหมือนกัน ตัดเหมือนเมื่อกี้แหละ นะครับ มันมีมันมีระบบของมันอยู่ข้างใน นะครับ ครับ เดี๋ยวบางคนบอกว่าไม่จริงนะครับ ผมก็จะลองปิด เอ่อเสียงซาว
เรื่องเล่าต่อกันมา
นะครับ
นับแต่สมัยรัชกาลที่สี่จนปัจจุบัน เชื่อ
นะครับ ไฟซาวดับ นะครับ อ่า แล้วผมก็เปิด
ที่ขอมั่นนาค
นะครับ
ด้วยแหวนดอกหญ้าวงนี้
อ่า ตอนนี้ผมจะถอดปลั๊กสัญญาณที่ออกจากเครื่องมานะครับมาเสียบตัวนี้เพื่อส่งไปหาตัวที่มิกนะครับ มันก็จะถอดยากนิดนึงมือมือเดียว นะครับ อ่า ครับอ่าตอนนี้ผมถอดแล้วนะครับสัญญาณก็จะหายไป เหมือนกันนะครับ ระหว่างถอดถอดตัวนี้ออกจากไอ้ supply ตัวนี้ นะครับ เสียงก็จะ สัญญาณก็จะตัดแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ถ้าพอเราเสียบกลับไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับมือเดียว มือเดียวก็ทำยากหน่อยไหนวะรู อ่า ครับ แป๊บหนึ่ง ครับ อ่ะ นี่นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ดังเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูตัวรับตรงโน้น
ความรักที่มีต่อบุญมาก
นะครับ
ทำให้วิญญาณแม่นาคไม่ยอมไปผุดไปเกิด วิญญาณแม่นาคปรากฏตัวอยู่ทั่วคุ้งน้ำชาวบ้านพบเห็นจนหวาดกลัวไปทั่ว
นี่นะครับ นี่คือสัญญาณสายสัญญาณนะที่ต่อไปหา
และเรียกขานว่า
ตัวส่งข้างบนเมื่อกี้นี้นะครับ
แม่นาคพระโขนง
อ่าแล้วก็มาหาตัวรับตัวนี้นะครับก็เป็นสายสัญญาณออกนะครับสายนี้ผมจะทำมาเสียบข้างหลังนี้นะครับคือตัวนี้ นะครับนี่คือสัญญาณเข้ามิกนะครับ อ่าดังอยู่นะครับเดี๋ยวผมถอดออกนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าสายนี้ก็มาจากตัวนี้ นะครับ นะครับเห็นไหมครับ มาจากตัว รับแล้วก็สัญญาณออกมานี่อ่าแล้วผมก็จะเสียบเข้าที่เดิมปึ๊บ นะครับ อ่า อ่า นะครับได้ยินเสียงอยู่ไหมครับนี่ครับสัญญาณมาเข้าที่มิก แล้วเหมือนกันเลยนะครับระบบการทำงานสองตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ทำเขียนไว้ mark อย่างนี้ไว้เวลานั้นเราจะสับสนเพราะว่าสองตัวเนี้ยมันจะสลับกันเป็นรับเป็นส่งได้ตัวนี้ก็กลายเป็นตัวส่งจากโน้นมานี่ก็ได้นะครับมันสลับกันได้ นะครับอ่าแล้วผมถอดออกปุ๊บ อ่านี่นะครับ ผมถอดออกมาแล้ว ตอนนี้ไฟมันก็พริบอย่างนี้คือสัญญาณมันจะขาดไปแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวเราเสียบเข้าไปใหม่มันก็จะประมวลสัญญาณเข้ามาเหมือนเดิม
Bluetooth mode.
อ่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ไฟมันหยุดกระพริบ นะครับ อ่านะครับ อ่าสัญญาณก็จะมาเหมือนเดิม
นี่คือม่านใหม่ครับ
นะครับ
ความมัน
ก็ทำเล่นๆไปนะครับก็ทดสอบดูอ่า
วิถีทางใหม่ ความยับ
นี่นะครับ ผ่านมิกนะครับ
พยัคฆ์สำอางผ่านโตเกียว
ครับ ก็ทำเป็นแนวทางนะครับ
โตเกียว
ตัวนี้ก็เป็นตัวถูกนะครับ
กับคิวบูเฉินหลนมาร่วมขบวนที่เฉียบสำอางยิ่งขึ้น
ก็ใคร ที่ มีแนวทางก็จะใช้ตัวแพงๆก็สัญญาณก็น่าจะไกลกว่านี้ อันนี้ได้ประมาณสามสิบเมตรนะครับ จากเครื่องโน้นมานะครับ ผมลองแต่ผมใช้ลองเปิดเพลงแล้วนะครับ ก็ห่างประมาณได้สามสิบเมตรนะครับ ก็จะใครมีงบก็ใช้ตัวสูงไปเลยนะครับ ใช้ตัวสูงได้เลย ครับเสียงก็จะออกสเตอริโอซ้ายขวานะครับ อ่าปกตินะครับนี่แพนไปขวา แพนไปซ้ายนะครับ อ่า นะครับเสียงก็จะออกซ้ายขวาปกติไปดูที่ตัวนี้ก็รู้แล้วนะครับ ครับ อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เผื่อใครจะเอาไปทำเป็นแนวทางนะครับ ก็เอาไปดัดแปลงกันได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็เอาไปต่อยอดกันเอานะครับ มันมีตัวที่แพงแล้วก็ตัวที่สัญญาณดีกว่านี้นะครับ มีนะครับ แล้วก็ไป search หาดูนะครับ มีมีขายในกลุ่มตามเพจต่างๆนะครับ ตัวรับส่งสัญญาณบลูทูธนะครับ ผมก็ซื้อมาคู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อีก ถ้าเราใช้ตัวเดียวมันก็จะรับอย่างเดียวนะครับ รับจากโทรศัพท์มือถือเราเอาไว้เปิดเพลงได้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อมาคู่นะครับ ก็มาทำแบบผมนี่แหละ นะครับ อ่า ก็ลองดูนะครับ อยู่ว่างๆก็ลองทำดูนะครับฝนตกนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร นะครับ ของก็เต็มรถเลยนะครับ เพราะว่าเก็บหลบฝน คืนนั้นนะครับ เดี๋ยวรอฟิล์มมันเดินให้หมดนะครับ